บใด หัวใจของฉันยังเต้น สองตามองเห็น จะไม่เป็นคนแพ้ความจน มีบางครั้งท้อ แต่ก็ต่อสู้ดิ้นรน ต้องมีน้ำอดน้ำทน เรามันจนแรงงานข้าวเหนียว ตราบใด สองขานั้นยืนได้อยู่ กำมือสู้ ท่องอยู่ในใจหลายเที่ยว โลกกว้างทั้งใบ ชายจนแต่เราคนเดียว สู้ไปยังใจเด็ดเดี่ยว คำเดียวคือภูมิคุ้มกัน เส้นทางความฝันนั้นยังมีหวัง ยามท้อไม่ถอยสักอย่าง มองทางมันแสงรำไร ต่ำก็จะถมสูงก็จะขุดยิ้มสู้ต่อไป ชีวิตยังมีจุดหมายหากไม่ตายความหวังยังมี ตราบใด มีแรงใจจากคนที่รัก จะสู้ดิ้นรนอย่างหนัก หากรักน้องนั้นคงที่ ขอเธอซื่อตรงรักเรายืนยงไม่ หนี ความหวังนั้นยังพอมีจะทำพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวัน วาน ตราบใด มีแรงใจจากคนที่รัก จะสู้ดิ้นรนอย่างหนัก หากรักน้องนั้นคงที่ ขอเธอซื่อตรงรักเรายืนยงไม่ หนี ความหวังนั้นยังพอมีจะทำพรุ่งนี้ ให้ดีกว่าวัน วาน
แต่วันนี้ยกด้วยมือเปล่า เทคนิคเขาใช้เทคนิคอะไรในการยกก็เอาแค่ง่ายๆต้นนี้หนักนะครับเนี่ย อ้าวอ้าวเออ ล้ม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  อะไรนะพอล้มลงมาแล้วต้นมันใหญ่เหรอ มันดูใหญ่ตอนไม่ล้มก็ดูใช่ไหมเท่าไหร่ มัดให้ครบทุกกิ่งเลยครับ อุปกรณ์นะครับ เสียมจอบมีดเลื่อย แต่ผมงงทีแรกว่าทำไมต้องมีเชนไดรอ๋อ มดแดงอ่ะมดแดงไฟมดคันไฟอ่ะ มันอยู่ใต้โคนโอ้โหแล้วจะยกยังไงถ้าไม่จัดการมันก่อน ลำต้นนี้ก็ต้องผ้ารอง ผ้ารองลำต้นเพราะ กลัวไม้จะช้ำ ทุกขั้นตอนคือความละเอียด เนี่ยเขาเรียกว่ามืออาชีพ เอาจริงปะ ความเป็นห่วงห่วงมากๆด้วย เพราะมีแค่สองกำลังเนี่ยดูดิ ไม่ให้รากแก้วขาด รากแก้วมันขาด แต่ไม่ให้ตุ้มแตก จะช่วยนะครับเนี่ย สองแรงกับต้นไม้ที่แบบโอ้โห
ดันไปไหน
เออ เออ โอ้โห อ๋อ เสาะรากแก้วให้ขาด จะยกยังไง จะบอกนะว่าจะแบก โอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมเอ๋ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เนี่ย จะทำยังไง ไปซื้อต้นไม้ที่ไหนผมจะไม่ต่ออีกเลย ไม่ขยับเลย มันไม่ใช่เบาๆเลยครับ มันไม่ขยับเลยอะ ตอนนี้มันจะให้เขาล้มไปทางโน้น ค้างที่ต้นเสาอยู่ครับ โอ้ ไปแล้ว
โอ้ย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  เกินไปแล้ว เหนื่อยแทน อ่า จากหลุมขึ้นถึงขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามตอนนี้ขึ้นไปอยู่ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่แหละคือหัวใจคนไทย เวลาถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย เราออกปากขอความช่วยเหลือเขาเขายินดีช่วยด้วยความเต็มใจ เพราะเขาเห็นว่า พวกเราเองก็ทำเต็มที่แล้ว ขอบคุณทั้งสี่ท่าน ขอบคุณในน้ำใจไมตรี ขอบคุณอย่างที่สุด ขอบคุณจริงๆ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกจริงๆงานนี้ น้ำใจพวกเขางามมาก ช่วยช่วยอย่างเต็มกำลังจริงๆ
เข้าทันนะ ตอนหมักเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะถ่ายให้ดู
เออ ไอ้คนนี้มันมีอะไรพอแล้วลูกพอ
อันนี้อันนี้คือต้นจำปาแท้เลยนะ
พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว แต่พรุ่งนี้เราจะสอนให้เรา
ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ คุณน้าคุณหลานนี้ด้วยนะครับ สนใจเรื่องมงเรื่องไม้อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ครับ ฝากอะไรไว้หน่อยหายเหนื่อยยัง เหนื่อยตอนนี้พูดไม่ออก <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับบ๊ายบาย ไปต่อแล้วครับกลับละ
เดี๋ยวมาอีกเที่ยวนึง
ผมต้องมาอีกเที่ยวหนึ่งอีกต้นใหญ่ครับ บทสรุปของเรื่องนี้นะครับ ผมว่าหลายๆคนเห็นคลิปแล้วบอกเออทำให้ตัวเองลำบากทำไมไม่ใช้คงไม่ใช่เคนผมถามแล้วครับอะไรที่ลดต้นทุนได้พี่เขาก็ทำให้เต็มที่ก่อนเพื่ออยากจะลดต้นทุนเพราะไม่ใช่ได้กำไรมากมายนะครับแล้วท้ายที่สุดนะครับ อย่าลืมว่าต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันนะครับวันนี้เราควรจะให้ โอกาสให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับในเมื่อการที่จะประคองตัวเองให้เป็นคนดีในสังคมนั้นค่อนข้างจะยากการทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตก็ค่อนข้างจะยากไม่ว่าจะเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบสารพัดทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นคนที่หัวใจเข้มแข็งจริงๆเท่านั้นถึงจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ ฝากไว้และขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ